ชินค่ะก็
เออ
กันอยู่ตลอดว่าเอ๊ะเรามากับเขาปะเนี่ย
เออ
ค่ะของเราก็จะเป็นแนวแบบ comedy
อืม นี่น่าจะเป็น comedy เต็มตัวของปางเรื่องแรกเลยไหม
ใช่ค่ะเขาไม่เคยเล่น comedy มาก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกในชีวิตค่ะก็ comedy 18+ครั้งแรกในชีวิตด้วยค่ะ
ไบร์ทล่ะ อ่ะ key message ของเรื่องนี้ต้องการสื่ออะไรกับคน
จริงต้องการจะสอนคนดูให้ จริงๆมันสอนผ่านตัวละครนนท์ว่าแบบจากคนที่ไม่เคยมีความรักไม่ศรัทธาในความรักให้กลับมากลายเป็นคนที่รักเป็นความรักคืออะไรทำยังไงถึงเรียกว่ารักอะไรประมาณนี้ครับโดยมีเงื่อนไขก็คือนั่นแหละ
อ่า
คือมันมีแบบมันมีเดิมพันอยู่ว่าถ้าทำไม่ได้อ่ะ
เออ
ไอ้เรื่องที่เราชอบที่สุดอ่ะมันจะหายไปตลอดกาลเลยนะ
เออไปไหนมาไหนมีคนจะถามถามว่า เรื่องจริงหรือเปล่า
เป็นเรื่องจริงของคนเขียนบทครับผมไม่ใช่คนของผม
อ๋อ
แล้วจริงๆคือเราแข็งไม่แข็ง
อุ้ยแม่ได้โอ
ไม่ในเรื่องมันเป็น key message ในเรื่อง
แต่อันนี้ถามเรื่องจริง
ขอโทษ
ใช่มัน key message ในเรื่องเออตรงนี้ไบร์ทจะยังไงบ้าง
ใช่ ในเรื่องมันก็เคยแข็งมาก่อนแล้ววันหนึ่งมันก็ไม่แข็งแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาแข็งใหม่
อ๋อ อ่า
มันเป็นอย่างนี้แหละครับพอมันแข็งสักพักมันก็จะเริ่มอ่อน
อ่า อ่า
หมายถึงใจเราอ่ะ
อ่าโอเค
มันเหนื่อยมากนะกับการแข็งอะไรแบบนี้
เออ เออ
ปางช่วงแรกๆที่เข้าฉากกัน18+ทะลุทะลุกับไบร์ทเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยมันโดนเวิร์กช็อปเยอะที่สุดในบรรดานักแสดงทั้งหมด
เอาละอุตาอุเรื่องก็หมด
เพราะว่ามันแบบมันต้องพูดอะไรอะเยอะมันมีคำหยาบเยอะมันมี action ที่เหมือนแบบเราไม่เคยทำมาก่อนต้องแบบไม่เขินอ่ะต้องไม่เขินเวลาที่เขายิงมุก18+มาอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไป
แพทล่ะมีฉาก18+กับไบร์ทบ้างไหม
อะไรนะคะ
มีฉากแบบว่าทะลึ่งทะลึ่ง18+กับไบร์ทบ้างไหม
หนูคือเส้นเรื่องหนูอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดเท่าแบบตัวอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าหนูเป็นแบบเหมือน general base ของไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย
ดูแบบว่าเขาแบบข่มเราใช่ไหม
ใช่เป็นเจ้านายเป็นเจ้านาย
อ่าแต่เหมือนว่าเห็นปะแต่เห็นปางบอกรายการบอกว่าเมาไบร์ทที่บอกว่าไบร์ทก็คือเดินอย่างนั้น
ก็ชุดที่ไม่เห็นในละครนั่นแหละเขาใส่แค่
เออเออ
แล้วเขาก็ใส่แบบบาสโลกแล้วเขาก็เดินไปเดินมาเวลาพักกองอ่ะที่มันเป็นที่สาธารณะมันเป็นที่จอดรถที่แบบ
อ่ะ อ่ะ
ชีก็นั่งอยู่ในชุดบาสโลกอย่างเงี้ย
อ่ะตกใจเลยไงโอ้คุณพระ
เราก็นั่งดูสิคะ
เออ
ผมไม่อายแล้วนะผ่านเรื่องนี้ไปผมไม่อายแล้ว
รอเล่น ต้องดูเพราะอะไรก็นั่งอยู่ตรงข้ามไง
เออ เออจริงๆไหมมีเขินไหมกับการที่มันจะต้องแบบว่า
คือจริงๆแรกๆเขินแต่ผมมารู้ตัวเองว่าผมเลิกเขินคือผมใส่ผ้าขนหนูตัวเดียวอยู่กลางเยาวราชผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
ทำไมเราไม่อายวะ
เออเออ
มันก็ชินไปแล้ว
เออจริงๆเวลาอย่างเงี้ยเราเขินผู้หญิงคนไหนที่สุดที่ร่วมเล่นด้วยกันน่ะในเรื่องเนี้ย
ผมว่าผมไร้ยางอายไปแล้วพี่ ผมไม่เขินอะไรทั้งนั้นแล้ว
เออ
แสดงว่าเราเวลาเข้ากับปางก็อีกแบบลิซ่าอีกแบบนาน่าอีกแบบแพทก็อีกแบบใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับซึ่งผู้หญิงแต่ละคนในเรื่องนี้ก็จะแบบว่ามันชื่อเรื่องว่า Love Lesson มันจะเป็นเหมือนบทเรียนให้เราในแต่ละบทแต่ละบทว่าเฮ้ยแบบนี้เรียกว่าความรักหรือเปล่าแบบนี้เป็นยังไงมันเหมือนจะรักนะแต่มันก็มีอะไรสักอย่างจนกระทั่งเราเจอรักที่แท้จริง
แพทเราได้เป็นเหมือนทีมงานใหม่ๆนะครั้งแรกเลย
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ทำงานกับช่องวันด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ มัน unexpected ประมาณหนึ่งสนุกมากสนุกมากคือเวลาเล่นหรือว่าอยู่ในซีนหรือว่าซีนที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยขำกันเองขำกันเองมากเราจะรู้สึกยากมากเพราะว่าเสียงขำจากมอนิเตอร์ดังมาก
ใช่
คือถ้ารู้สึกว่าได้ยินเสียงขำจากมอนิเตอร์แบบพุ่มกับเราจะมีหลายคนใช่ไหมถ้าได้ยินเสียงขำจากตรงนั้นแปลว่า success แล้ว
ผ่านเออผ่าน
ละเออ
มาตั้งแต่ปล่อย teaser จนตัวอย่างแฟนๆเขาเห็นเราในสไตล์การเล่นอย่างนี้คนรอบข้างหรือเพื่อนๆว่าไงบ้าง
ไม่มีคนแบบอยากดูบางเล่นเรื่องนี้เยอะมากแบบแล้วเวลาไปพูดโปรโมทที่ไหนอะว่าแบบเนี่ยบทมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้มีแต่คนแบบโอ้อยากเล่นจังเลยเพราะอยากดูไว้
แต่ว่าในบทอะในบทตอนแรกอะมันจะเป็นเขาจะเขียนคำว่าให้เรียกพี่ปางว่าคุณพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอเขาเล่นไปเรื่อยๆอะทุกคนเปลี่ยนแล้วในบทก็ต้องเปลี่ยนเลยเขาเรียกเขาว่าเจ๊ คือแบบเจ๊มากแบบเจ๊สุดๆเลยอะ
เจ๊มาก
ไว้ happy นะเรื่องนี้สาวๆรายล้อมไง
เออ
happy
ทำไมตอบไม่จริงอ่ะ
อะไรไงอยากถามว่าไบร์ทร่วมงานกับตีชาเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
นะมันเป็นยังไงมันดู express หรือมันคือแบบเฮ้ยว้าวหรือว่ายังไง
ว้าวมากติช่าคือเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นเขาแสดงนะผมไม่เคยดูงานเขาแต่ว่าพอมาเล่นด้วยกันนะผมว่าเขาเป็นคนสุดมาก
เออ เออ
energy เขาแบบไม่มีวัน drop เลยนะพี่
เออ
โห
เฮ้ยแต่คนนี้เป็นบททดสอบเลยนะแบบห้ามขำเด็ดขาด
ยังไงอ่ะ
คือแบบ คือถ้าเล่นกับเขาคือเขาแบบสุดมากใช่ไหมคือเวลาเขามาสุดอะ
อ่ะ
แล้วเราห้ามขำอะไม่งั้นมันหลุดอะพี่
นอกสคริปต์มา
มันต้องฮึบขำอะ
เขา improvise ป่ะ
จริง
เออเราต้องใจแข็งอะพี่เราต้องใจแข็งมากๆเนี่ย
เออ
มัน
เข้าบ่อยไปเข้าบ่อย
เข้ากับติช่าบ่อยมากติช่าเขาก็จะมาในหลายลุคเขาจะเปลี่ยนลุคมาหาผม
<laughs>
ใช่ไหม
อ่ะอย่างเมื่อกี้ teaser ก็คืออีกหนึ่ง look
teaser คือเป็นมาดอนน่า
อุ้ยพี่อันนั้น
อ่า
อันนั้นคือหนึ่งลุคมันจะมีอีกหลายๆยุคหลายๆ
น้ำจิ้มเลย
อ่า
หลายๆลุคแล้วก็จะเปลี่ยนภาษาพูดไปเรื่อยๆด้วย
อ่า จริงๆเวลาเล่นอย่างนี้มันต้องคุยหรือมันต้องเตรียมกันยังไงบ้างเพราะว่ามันดูเป็นแบบว่าไหลลื่น
จริงๆไม่ค่อยได้เตรียมเรื่องนี้นะพวกเราเล่นกันคือออกแนว improvise มากกว่าแบบไปเจอกันหน้างานแล้วมันก็จะได้ความตลกหรืออะไรบางอย่างแบบ
ใช่
moment อะไร
มันสดมาก
มันสดมากคือยิ่งเล่นเราเล่นกับแพทคือบทเราสลวนมั่วตัวหมดแต่มันก็รู้เรื่องเพราะเราแบบเป็นตัวละครเราก็เล่นไป
มั่ว
ปางเริ่มติดใจสไตล์ comedy ยังพอได้มาเล่นเรื่องนี้แล้ว
สนุกดีค่ะก็ยังยากสำหรับบางอยู่ดีแต่ว่าแบบไม่รู้ว่าเล่นเรามันใหม่ดีอันนี้มันเป็นเหมือนการแสดงใหม่ๆด้วยพอเป็นซีรีส์มันก็ทำอะไรได้มากขึ้นอย่างที่บอกมันก็ไม่ตายตัวมันก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่
บายให้ฝากหน่อยว่า ถ้าใครอยากดูเวอร์ชันหวือหวาให้ดูทางแอป oneD แล้วก็ถ้าเวอร์ชันแบบว่าทั่วไปก็ทางทีวี
มันเกี่ยว
ทางทีวีอ๋อมันไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่ไม่เหมือน
มันมี uncut กับไม่ uncut
อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเคครับก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับผมอันดับแรกเลยใครที่ยังไม่มีแอป oneD ไปโหลดก่อนเพราะว่าเรื่องของเราในเวอร์ชัน uncut uncen เนี่ยจะไปอยู่ใน oneD ซึ่งผมอยากให้คนดูในนั้นมากเพราะว่ามันสุดโต่งมากมันสนุกมากๆก็ขอฝาก Love Lesson 010 ไว้ด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นี่แบบเราเหมือนกัน
ปางนะปางคนเดียวนะ
ไม่แรงมากเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะ ว่าอยู่แล้ว
คนดูแลฟัง อ๋อเหรอฟังกับผู้ชายไหมเหรอ
ครับ
แล้วกลับจากญี่ปุ่นซื้อมาฝาก
ตีถ่ายด้วยตีถ่ายด้วย
มา ถ่ายใคร แล้วก็มึงบอก
ให้
เอี้ยวตัวหน่อยเอี้ยวตัวหน่อย
เยี่ยว
อ่ะโอ้ยดูชุดแพทมึง CF นะชุดเนี่ย
แม่แป๊บนึงนะ